สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาชมบรรยากาศตอนเจ๊าครับ 6 โมงเจ๊านะครับท่านผู้ชม ก่อนนี้ก่อนที่ 30 สิงหานะครับ 63 บรรยากาศที่แม่น้ำน่านนะครับ โดยรอบนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ท้องฟ้าก็สว่างไสวครับ คงจะบ่มีฝนแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่จะแข่งเรือแหม 2-3 วันตังหน้าเนี่ยครับ คงจะเป็นศุกร์เสาร์ติ๊ดหน้าเนี่ยนะครับ เดือนกันยานะครับท่านผู้ชม ก็คงจะแข่งเรือแล้วครับ ตอนนี้น้ำก็ลงไปเยอะครับ สมัยนี้น้ำนองก็นองเร็วครับ แล้วเวลาลงก็แห้งก็แห้งเร็วนะครับท่านผู้ชม ก็บ่ฮู้มาจากสาเหตุอะหยังครับ <laughs> คิดว่าอันป่าไม้มันคงจะบ่ได้เก็บน้ำไว้นะครับ สมัยก่อนนี่จะน้ำขึ้นจ้านะครับ ลงจ้านะครับ เวลาแข่งเรือในน้ำก็จะเต็มแม่น้ำน่านอยู่ครับ ไปผ่อฝั่งปุ้น หน้าตาเป็นจะไดพ่องครับ โอ้ ฝั่งนี่ก็ลงหลายครับ นี่เรือที่ก็เตรียมจะลงแข่งแล้วครับ โอ้โห ด้านข้างนั่นเป็นคีปเปอร์มากครับ เวลาลูกเรือลงแข่งเนี่ย โอ้โห อันย่ำคีปเปอร์ เหยียบคีปเปอร์ลงขึ้นเรือแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ฝั่งเพ่นะครับ ช่วงที่น้ำขึ้นนั่นก็ขึ้นหลายครับ ขึ้นเร็วครับ ตอนนี้น้ำลงก็ลงเร็วครับ นี่บรรยากาศฝั่งตังโรงเรียนศรีน่านนะครับท่านผู้ชม 6 โมงเจ๊าวันนี้นะครับ ก็จะได้เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าจะแข่งเรือแหม 2-3 วันตังหน้า ทราบข่าวว่าจะแข่งเรือวันที่ 5 ที่ 6 นี่นะครับ <laughs> ถ้าบ่ผิดพลาดข้อมูลนี่นะครับ <laughs> ข้อมูลนี่ได้รับมาว่าที่ 5 ที่ 6 นะครับท่านผู้ชม เดือนกันยานะครับ วันนี้ก็ร้านค้าก็ตี้มาจำหน่ายสินค้าก็ด้านปู๊นครับ ด้านหน้าท่านผู้ชม ก็เปิดมาประมาณสักวันที่ 28 แล้วครับ บรรยากาศตอนเจ๊าก็เย็นครับ ตอนนี้ก็บ่มีแดดเตี้ยครับ ด้านฝั่งทางหน้าท่านผู้ชมปู๊นก็จะเป็นดอยภูคานะครับ บ่หันแล้วครับ ตอนนี้ตอนเจ๊านี่มีหมอกแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะใดคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมตรงนี้ไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามผมตวยเน้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆ ต่อไป สวัสดีครับ